นี่แค่ข้างทางนะครับ สุดยอดเลยเนาะพี่น้อง บรรยากาศรอบๆข้างถนน สุขสวัสดีนะครับทุกคนคึกคืนมากเลยครับพี่น้อง สงกรานต์พระประแดง สองพันยี่สิบสี่แล้วครับพี่น้อง คึกคืนมากเลยครับ ถ่ายบรรยากาศรอบๆข้างถนน สุขสวัสดีนะครับ รถกระติดคนกระติดพี่น้อง ถนนสุขสวัสดีนะครับ ขยับไปเรื่อยๆพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว มอไซค์ถ่ายบรรยากาศ อยู่แถวข้างทางให้ทุกคนได้รับชมนะครับนี่คือสงกรานต์พระประแดงนะครับ แน่นสุดๆ มีคนรดน้ำมนต์ให้พี่น้อง สุดๆเลยนะครับ โอ้โห วัดดับเลย ถนนสุขสวัสดีนะครับทุกคน มุ่งหน้าไปท่าน้ำพระประแดงนะครับ สี่แยกบางมด เล่นกันตั้งแต่ แยกบางมดเลยนะครับโอ้ สงกรานต์พระประแดงนะครับ ข้างทางเต็มเลยครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราใจมาสงกรานต์พระประแดง นั่งรถเมล์สายแปดสองมานะครับ ซอยสุขสวัสดี นับตั้งแต่ซอยหนึ่งนะครับที่ ตั้งเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ยันถึง ท่าน้ำพระประแดง แล้วถ่ายบรรยากาศ ถ่ายบรรยากาศให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันก่อนเนาะ นี่คือปอไซอยู่ ที่รถเมล์สายแปดสองนะครับ ถ่าย รอบๆข้างทางให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ลมลม นี่แค่ปลายทาง ยังไม่ทันได้ฮอดท่านำพระประแดงเลยนะพี่น้อง นี่คือเล่นกันตามถนนเลยนะครับ นั่งท้ายกระบะ สุดๆไปเลยสงกรานต์ประเทศไทยเนาะ โอ้
มาว่าเอาแม่แม่ แหม เขาเราเป็นไทยได้แห่ได้ นี่ก็ชอบสามโมงแล้ว
สุดๆไปเลยนะครับทุกคน สุดยอดเลย <laughs> อากาศร้อนแต่คนบ่ร้อนนะครับ เข้ามาถึงบางประกอบเลยนะครับ นั่งถ่ายกับบาร์เต็มเลยนะครับ อยู่บางประกอบอยู่บางประกอบพี่น้อง ขนาดยังไม่ถึงท่านำพระประแดงเลยนี่พี่น้อง คนยังขนาดนี้เลยนะครับ เปียกพี่น้องเปียก ขนาดนั่งรถเมล์ยังเปียกเนาะ เก็บภาพบรรยากาศริมข้างทางให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ โหสุดๆไปเลยนะครับ ถนนสุขสวัสดีนะครับนับตั้งแต่ซอยแยกบางมดนะครับ เป็นต้นมานะครับ มามามาพี่น้อง สงกรานต์พระประแดงครับ โอ้ สุดๆไปเลยนะครับ เต็ม บางประกอบนะครับบางประกอบครับ รถติดพี่น้องรถติด มอไซค์ก็นั่งอยู่ในรถเมล์สายแปดสองนะครับพี่น้อง สองแถวแบบนี้นะครับ ลาดบุรณะเนาะครับพี่น้อง นี่คือสงกรานต์พระประแดงนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ คึกคืนมากเนาะครับ มอไซค์ก็จะนั่งรถเมล์ไปที่ท่าน้ำพระประแดงเนาะครับ ก็เลยถ่ายบรรยากาศรอบๆริมข้างทางให้ทุกคนได้รับชมกันเนาะครับ ดูพี่น้องคึกคืนมากเลยครับเต็มถ่ายกับบ้านเนาะแต่ละคันทุกสารทิศเนาะที่มาสงกรานต์พระประแดงนะครับท่าน้ำพระประแดงเด้อ
ไม่กล้าสาดเข้าไปกลัวเขาเปียกหมดนะสาดได้ไหมเอานะเอาจริงนะ กลัวเขาด่า
ถ้ากล้องมันสั่นๆก็ขอตรวจขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องด้วยครับ นั่งถ่ายจากรถเมล์สายแปดสองนะครับ